สวัสดีครับ มาดูปีคอร์สนะครับ ตัวนี้ก็คือทำการแก้ไข นะครับ อันนี้มาฟังเสียงเดิมก่อน นะครับ เดิมนะครับก็คือเสียงแตก นะครับ อันนี้คือเร่งเกณฑ์เบาๆนะครับ ผมเร่งเบาๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือฟังไม่ได้เลยนะครับ มาดูฝั่งที่ผมทำเสร็จเรียบร้อย นะครับ ดูนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้นะครับคือทำเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ